สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ มาชมเหรียญแปลกนะครับจากทางช่องสมาคม ชาแนล นะครับสรรหามาให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องของเราแล้วก็ฝากอีกช่องเครือข่าย2ช่องนะครับช่องที่รับซื้อเหรียญนะครับรับซื้อจริงนะครับผมการันตีได้ นะครับช่องธนพัฒน์ ชาแนล และช่องรุ่งเรือง ชาแนล 2513นะครับเป็นช่องเครือข่ายของผมเองรับซื้อเหรียญของผมไป หลายรอบแล้วนะครับเป็นช่องเครือข่ายนะครับเนื่องจาก ทางเรานะครับ มีเหรียญนะครับ แบ่งปันกันได้นะครับถ้ามี ออเดอร์เข้ามานะครับ ถ้าธนพัฒน์ ชาแนลรุ่งเรือง ชาแนล 2513 มีออเดอร์เข้ามานะครับก็ติดต่อมาทางช่องสมาคม ชาแนลนะครับช่องสมาคม ชาแนลมีก็แบ่งปันไป นะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับเพราะเราเป็น ช่องเครือข่ายกันนะครับถ้าช่องอื่นนะครับก็ ติดต่อสอบถามกันดูนะครับ ก็จะขายยังไง แล้วแต่คนซื้อคนขายคนสองคนนะครับรับรองว่าช่องธนพัฒน์ ชาแนล ซื้อจริงนะครับซื้อจริงซื้อจริงมาพบกับเหรียญแปลกเหรียญแรกนะครับเหรียญชนิด1 บาทปีพ.ศ. 2552นะครับ แปลกนะครับ ก็มีบล็อก ก็เป็นขอบซ้อนบล็อกเคลื่อนนะครับขอบซ้อน นะครับสองขอบนะครับขอบซ้อนด้านหลังนะครับ ด้านข้าง นะครับ ด้านขอบฟันเฟืองนะครับ ก็มี นะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายาก นะครับ เป็นเหรียญที่หายาก หายากจริงๆนะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ ก็ นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหรียญที่สองก็เป็นเหรียญ1 บาทเหมือนกัน นะครับเป็นเหรียญ1 บาท เหรียญแรกหน้าขวัญนะครับอันนี้ก็แปลก นะครับไม่มีขอบเหมือนกันนะครับไม่มีขอบนะครับ มีขอบข้างเดียว นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับไม่มีขอบ ด้านหลังนะครับตัวในตัวของเหรียญนะครับก็ถูกตัดนะครับถูกตัดเข้าไปเคลื่อนนะเรียกว่าบล็อกเคลื่อน นะครับ ถูกตัดเข้าไปนะครับเนี่ยตรงเลขพ.ศ.ถูกตัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญแปลกเหมือนกันนะครับ เหรียญที่สามนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญปั๊มไม่ติด นะครับ หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญโดนเจีย นะครับ ไม่ใช่นะครับเหรียญนี้ปั๊มไม่ติดจริงๆดูนะครับ อันนี้ตัวหนังสือก็ยังนูนๆอยู่ นะครับ ตรงรอยหนังสือก็ยังนูนๆอยู่นะครับฟันเฟือง นะครับก็สวย สภาพเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับตัวหนังสือตัวเลขตัวหนังสือ นะครับตัวนี้ตัวหนังสือคำว่าประเทศไทยนะครับไม่มี นะครับ ปั๊มไม่ติดนะครับ ตัวเลขคำว่าปีพ.ศ.นะครับตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ มีแต่ในส่วนของเลข5 บาทนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญที่แปลกอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญต่อมานะครับก็เป็นเหรียญแปลกกาญจนานะครับเหรียญแปลกกาญจนา นะครับเหรียญแปลกกาญจนาก็เป็นลักษณะขอบซ้อน นะครับเป็นลักษณะขอบซ้อน อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ไม่มีขอบ แต่ด้านนี้ก็มีขอบซ้อน นะครับ มีขอบซ้อน ขอบสีทองนะครับ เบียดเข้ามา ชิดกับตัวหนังสือ นะครับ ด้านขวานะครับแต่ด้านซ้าย ห่างออกจากตัวหนังสือนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญแปลก นะครับ ด้านขอบฟันเฟือง นะครับก็มี สองขอบ ขอบหนึ่งเป็นลักษณะโล้นขอบหนึ่งก็เป็นฟันเฟือง สลับเรียบ นะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกัน กาญจนาแปลกขอบซ้อน นะครับขอบซ้อน ด้านนี้ก็ห่างจากตัวหนังสือแต่ด้านนี้ก็ชิดกับตัวหนังสือ นะครับ ตรงนี้ก็มี สีเงิน นะครับ เนื้อเกินนะครับมีเนื้อสีเงินแต่ตรงนี้นะครับก็เข้าไปในตัวหนังสือนะครับตรงนี้ก็จะมีขอบออก นะครับแปลก กาญจนานะครับกาญจนาแปลก มี3เหรียญนะครับกาญจนาแปลก นะครับดู ลักษณะเดียวกันเลยนะครับ เหรียญทั้งหมดนี้นะครับที่นำมารีวิวให้ดูนี่ไม่ใช่เหรียญที่มีราคาแพงอะไรนะครับไม่ได้ประกาศรับซื้อด้วย เพียงแต่นำเอาเหรียญแปลกมาทำคลิปให้ เพื่อนๆ FC ของช่องสมาคม ชาแนล ได้รับรู้ข้อมูลเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ